ก็คัดเป็นขอไร่เดียวมี10 ไร่ขอไร่เดียวทำพิธีพิถันหน่อย หรืออาจจะไปดำก็ได้แล้วก็ไปเกี่ยวกันแล้วเราก็ไปฟาดไปเก็บไว้ฟาดเก็บไว้เป็นพันนะครับไม่ต้องซื้อ นะครับ ก็อยากฝากไว้หน่อยนะวันนี้เนี่ยเพราะแมนว่าบางคนมาเคยเห็นแล้วก็เห็นตั้งแต่ทั้งสี่นะครับ บางทีวิชาการใหม่ๆการรับความรู้จากวิทยากรเนี่ยเพิ่นไปหลายหมองหลายแก่หลายมันเห็นมันมากเนี่ยมันทำให้เราสามารถไปปรับ
ครับตามไปตั้งท่าดีนะหนึ่งสองสาม ครับต่อไปครับบ้านโนนจอมศรีหมู่6ครับ ตั้งท่านะมองกล้องนะครับหนึ่งสอง
ข้าวแห้งนะครับ เบื้องต้นเราอาจจะเห็นสภาพพื้นที่ก็คือไม่เหมาะสมในการหยอดข้าวแห้งนะครับ การหยอดข้าวแห้งเนี่ยเป็นวิธีการ ทำแบบที่เราหว่านแห้งทุกอย่างนะครับ คือสภาพเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่าเตรียมดินต้องเตรียมดีหน่อยก็คือการโดยการปั่นโรตารี่ข้าว ที่เราปลูกแบบแห้งเนี่ยครับคือสภาพดินแห้งร่วนเนี่ย เข้าแถวแบบนาดำนะครับ เป็นแถวเป็นแนวหลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ ใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ8-10 กิโลกรัมนะครับ ดังนั้นข้าวหนึ่งกระสอบที่เราได้ไปหยอดได้ประมาณ3 ไร่นะครับ3 ไร่ ถ้าเราอยากประหยัดอีกก็จะเป็นการรูเล็กลงนะครับ หนึ่งกระสอบ25 กิโลจะใช้ประมาณได้ประมาณ5 ไร่ครับ5 ไร่คือใช้ประมาณ5 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ พ่อโกวิทนี่เคยเฮ็ดนาหยอดบ่ครับ
บ่เคยครับ
บ่เคย
นี่ครั้งแรก
เราสิทางเกษตรเฮาสิพาหยอดให้หยอดเนี่ย คิดว่าสิเฮ็ดได้บ่สิได้จังนักวิชาการเฮา ว่าไว้นี่คาดว่าสิดีบ่ครับ
ได้ครับ ได้ครับผมคาดว่าสิดีว่าผมทดลองอยู่
จังเตรียมแปลงเตรียมหยอดนี่พ่อโกวิทเตรียมจักไร่ครับ
6 ไร่กว่าครับเก็บ 7ไร่
6 ไร่กว่า
เรียก7ไร่ก็เลย
ปีนี้อาจสิหลาแหน่เนาะ
ครับผม
เฮาอยากให้หยอดว่าเป็นให้เฮาเฮ็ดนา หว่านแห้งเฮาเนี่ย
ครับ
ให้เพิ่นเห็นว่านาหยอดเฮามันเป็นจั่งใดเพราะว่าเขตตำบลเฮานี่หายากเนาะ
ครับ
ตำบลอื่นมันอาจสิมีแบบไปเฮาเห็นแปลงแต่ว่าจั่งบ้านเฮานี่ให้เห็นเป็นจุดซะก่อนนะ
นี่แหละผมอยากทดลองแบบนี้ว่าทางผ่านทั้งสองสามหมู่บ้านสี่หมู่บ้านทางผ่านนี่อยากให้เป็นตัวอย่างต่อไปนะครับดีครับ
ครับ ครับ
เขาเจ้าเห็นว่าดีเขาเจ้าก็สิเฮ็ดตาม
ครับแม่บ้านจ่มบ่มาเฮ็ดจั่งซี้
บ่ครับ
อย่างน้อยมันก็ เฮ็ดให้นาเฮาประณีตขึ้นถึงเฮาสิเป็นนาน้ำฝน
ครับ
ข้าวเฮาก็สิเป็นแถวเป็นแนว
ครับ
คัดพันธุ์ง่ายดูแลจัดการง่ายแล้วก็ งามตากว่ากัน
ครับเพิ่นเห็นว่าดีเพิ่นก็สิเยี่ยมย่างต่อไปเรื่อยๆนะครับทางข้างเคียงก็สิเฮ็ดตามบ้านเบิดตรงนี้ตะวันอยู่นี่40กว่าไร่
งามตาครับ ครับผม แล้วเฮาใช้พันธุ์ข้าวหลายปานใด ต่อไร่เฮานี่ต่อไร่ฮอด
โอ้หลาย ต่อไร่นี่มันเกือบ จังไรนี่ก็14ไร่ผมก็ไปแล้ว9ถุงปุ๋ย
เก้าถุงปุ๋ย
ครับ
ครับผม14ไร่เก้าถุงปุ๋ยกะ โอ้ตกหลายอยู่
ครับ
มันนี่หน้าหยอดเท่าที่ผมอธิบายสาธิตกับพ่อกับสมาชิกบ้านเฮาเนาะว่าคันใส่เครื่องหยอดนี่มันใส่แค่5กิโล
ครับ
8กิโลแค่นั้น
นี่ล่ะ
ต่อไร่
ผมถึงอยากทดลองอยู่เนี่ย
เดี๋ยววันนี้บ้านเฮามีแหล่งผลิตภัณฑ์เขาอยู่แล้วแต่ว่าวิธีการปลูกเขาค่อยๆปรับเปลี่ยนได้นะครับเหมาะสำหรับบ้านเฮามันทดลองมาหลายพื้นที่แล้วเนาะ
ที่ปีมาเนี่ยก็มาเริ่มบ้านกันที่กี่ก็ว่าบ้านบ่ได้ผลแต่ที่แรกผมตามผมนี่มานี่ก็ว่าแต่ก่อนนี่ก็เสียเพิ่นก็แนะนำให้บ้านนี่มันหน้าแรงแม่นบ่ครับ
ครับแม่นแม่นครับ
ชาวเขายังหาก็บ่เสียข้อตามผลแต่ดำอย่างเดียว
อืม
ต่อมานี่ว่านมาได้ผลแล้วก็ว่านกันจนไม่มีผู้ดำเลยครับแถบที่มีดำ
ครับ ได้ผลเพียงแต่ว่าที่เฮามา ถ่ายทอดนี่คือวิธีการเฮ็ดนาเฮาปลูกเก่งแล้วล่ะตามเทคนิคสภาพแวดล้อมของหนองสองห้องเฮาเพียงแต่ว่าเฮาไปตก
ครับ
มาตอนเฮาเกี่ยว
ครับ
เฮาใช้คอมไบเกี่ยวสเปะสปะผู้นั้นผู้นี้ ท่านนายอำเภอก็บอกว่าพันธุ์ข้าวของเฮานี่มันด้อยคุณภาพลง
แม่น
เฮาก็วางซั่นเนาะครับเนาะ
ก็ย้อนรถเกี่ยวนี่แหละ
รถเกี่ยวเฮาจัดการบ่ได้
รถเกี่ยวก็ ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวปนกัน
ครับ
แล้วก็บ่เปลี่ยนพันธุ์ข้าวครับ
ครับทั้งที่ข้าวคุณภาพเฮาดีอยู่แล้ว
ครับดีคุณภาพก็ดี
ดี ครับ
แต่ว่าคนบ่ปฏิบัติตามซื่อ ผมขอบคุณท่านนายอำเภอ ขอบคุณ กรมการข้าวที่มาสนับสนุนให้เฮ็ดแบบ ตัวอย่างแปลงสาธิต ที่เพิ่น สนับสนุนมา